สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนาเหมือนเดิมนะคะ ก็ ไม่มีอะไรเมื่อตอนบ่ายกลับไปเรียนเร็วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่า แต่ว่าอาจารย์บอกว่า งดนะคะคอยเรียนชดเชยโอเคค่ะ งดไม่ค่อยเรียนชดเชยไม่เป็นไรค่ะก็มารอบนี้มาก็พอเนาะ แต่มาอีกที่แม่ก็ตัดมาได้อย่างเยอะแล้ว ไปกวนแม่ดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเงินเดือนรอบนี้ออกจะไปฟอกสีฟันนะมีคนเห็นว่าฟันเหลือง นางจะบอกฟันนางเหลืองมากๆเลยเนี่ย นู้ก็ได้พอมันเอง มันเป็นย้อนแสงด้วยนะคะบางทีเนาะ
ยี่สิบกว่าต้นของของ
ยี่สิบกว่าต้นนะ
สามสิบก็ได้สามสิบต้นประมาณสามสิบต้นของมันไม่ถึง
แม่บอกให้รวบเอาหนู ไปครับทุกคนเราจะแบกมีดไปเร็ว พอยินฟันหน่อย พอยินฟันหนึ่ง ยิงน่ะ อะไรนะ เมื่อยแล้ววันนี้ไม่เล่นกับลูกเลยอ่ะ โอ้ไม่เล่นด้วยอ่ะทุกคน <laughs> ลงไป เงินเดือนเดือนนี้จะไปจะไปฟอกสีฟันจะไปใส่ฟันใหม่ มันใช่ <laughs> น้ำพูดเล่นน้ำไม่เอาเงินไปได้สัก
พ่อลูกคุณนี่เขาสวนนี่
รอบที่หนูรอบที่สองเด้ พอ
รอบที่แปดใช่ไหม
พอรอบที่แปดแล้ว
เดินทั้งวันเลยใช่ไหมวันนี้เขาออกเขาออก
ก็คือว่ารถไถ ไอ้ที่ยกมันเสียเนาะพ่อก็เลยเขาออกเขาออก
ได้พรุ่งนี้เขาจะกินตรงนี้ บอกยังเดี๋ยวต้องได้ไหม
นี่นะคะก็ก็คือว่าลูกก็มาตอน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 บ่ายโมงแล้วรอบหนึ่งเนาะกลับมาที่ก็สี่โมงพอเย็นพอพอแต่ว่าพ่อเขามา พ่อมาหลายรอบแล้วหัวมัน หัวเท่านี้นะคะหัวน้อยเนาะ ที่จะขุดเนาะ ก็เท่านี้ไม่ใหญ่นะคะเพราะปลูกมันหัวไม่ใหญ่เนาะ <laughs>
ห้ารอบเหรอวันนี้
ห้ารอบแล้วพ่อ
ออกเขาออกห้ารอบเหรอ
หลายรอบแล้ว พ่อบอกให้มันเป็นกองพ่อมัน มันอยู่ไกลมันเป็นกองไม่ได้
ก็หอบใจว่ามันห่างมันก็เลย
โอ้
ก็หอบมาใส่แบบ
กินหน้าแดงหมดละ พ่อเดินหน้าเอาฟันปลอมไหม <laughs> พ่อเดินหน้าเอาฟันปลอมไหม <laughs> จะเก็บเงิน YouTube ไปทำฟันปลอมไม่พอก่อน พี่น้องช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ นุ่นลูกสาวชาวนาจะเก็บเงินไปทำฟันปลอมให้ตอนนี้ <laughs> ไหนพอเจอฟันหน่อยดิ
ได้สองสี่เนาะ
ไอ้นี่
จะมีคนจ้างถอนขึ้นเริ่มละล้าน
<laughs>
ที่ละล้าน
ไหนเจ้าฟันหน่อย <laughs> ฟันเหลือเท่านี้นะคะก็ไม่ใส่ฟันปลอมก็อาจจะหมดหลายบาทอยู่นะคะเออถ้าเกิดพี่น้องสนับสนุนนางก็แชร์คลิปออกไปนะคะ <laughs> นางจะเก็บเงินไปทำฟันปลอมไม่พอ พ่อบอกว่าเวลากินข้าวพ่อบอกว่าตะลือตะลือแล้วก็กลืนลงคอเตะเข่าโกเลย <laughs> เออน้องแม่ตะลือตะลือมันหมายความว่าอย่างไง
ตะลึตะลึ
ตะลือตะลือ แปลว่าอะไรทีนี้
ตะลึตะลึกัน
เอาลิ้นเตะไปเตะมา
เด้ง เตะซ้ายเตะขวากันโดดเข่าโกปั๊บ
<laughs> ก็ <laughs> ก็พี่น้อง ที่ดูคลิปนั่งอยู่กับแท้นะมีคนติดตามเยอะๆเด้อ คงจะเก็บประมาณอีกสามเดือนถึงจะได้ฟันโปโป
ไปสี่หนึ่ง
<laughs> อุ้ย อู้ยามเย็น นี่นะคะเราก็ฟันมันนะ
ต้นที่เอาที่ที่บ้านเองได้ที่เองมันมาที่มา ที่เองเนี่ยมันเป็นบนางเองนะ
นี่นะคะ ก็ เดี๋ยวนางหยีตัดตัดยอดก่อนเนาะแล้วค่อยวนมาตัด ตัดตัดต้นเพราะว่านาง มือหนึ่งจับกล่องเนาะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวนางไม่มีคลิปลงนางก็ต้องทำนี่เนาะนางไม่มีตากล้องส่วนตัว ต้นหน่อยกับฟันทิ้งไปจ้า เวบ ทำไปเรื่อยค่ะเราก็เสร็จเองสามคนพ่อแม่ลูก ไม่มีเงินเดือนแต่เราก็ทำอันนี้พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ไม่เดือดร้อนคนอื่น
ว่าจะโทรมาบอกว่า ถามถามโทรบอกเขาถึงไหน ว่าจะไม่สบายว่าจะไม่ มันก่อนจะได้พ่อสามได้ละสามตันไหมเว้ย
สามตันไหม อะไรนะ
มันก่อนจะได้พ่อสามตันนี่สามห้าตันก็สองตันจะได้ไหม
สองตัน ปีที่แล้วได้ได้ยี่สิบตันปีนี้จะเอาสองตัน
ไร่ละสองตัน
ไล่ละสองตันโอ้ตกใจหมดเลย คิดว่าจะเอาแค่สองตัน ก็รอรุ่นนะคะทุกคนรอรุ่นเนาะ ว่าจะได้กี่ตัน อะไรนะแม่ อืมปลูกพร้อมกันก็พี่สันพี่สันได้ห้าตันพ่อได้สองตัน
ก็ได้ไล่ละไอ้ที่ก็ได้ละตันก็ได้ละสองตัน
<laughs> ก็ ฟันเลยครับ คนมันสนุกมากเลยนะฟันหยอดมันอ่ะมันจะบอกปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ
ยากที่จะมีฟันอ่ะ
ทำไม
พูดยากเองเหมือนจะถูกเล่นหน่อยจะมีฟัน
เป็นไร
พูดยากจังว่ะ
ชุบ ชิวชิวครับทำไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วย มันคือเรื่องชิวอะไรพ่อมองทำไม เจะคงมันก็มันไปวะมองทำไมหนู
ไม่หอบ
อะไรนะ
ไม่หอบ
ไม่ฮอบ
ไม่หอบต้นมันหากัน
หนูไม่ได้เป็นคนตัดต้นเด้อตอนนี้หนูตัดยอดอยู่ หลอนตัวอย่างรุนแรง ไม่ทำอะไรได้หลอนตัวแล้ว เวลาอยู่แสงจ๋าอื้อฟันหนูขาวอะแม่ พออยู่ลมอ๋อทำไมหนูดำอ่ะ
แดดเนาะมันก็ส่องแสงจะดูขาวเอง
ดังนั้น เดือนนี้ต้องเข้าแล้วแหละแม่ หมอฟัน
แล้วถูกแล้วก็ดีต้องเป็นอะไรดูบ้านด้วย
โอ้ ถาดไหนเลยนี่
แบบไหนที่ไม่ถูกว่าต้องมาตากแดดด้วยกัน
<laughs>
ลอตเตอรี่อย่างเงี้ยเขาส่งมาให้หรือยังไง
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถูกเดี๋ยวเขาจะโอนเงินเขาถ้าเกิดผิดเขาก็ไม่โอนหรอก
ถ้าจะกลัวไม่ได้เท่าไรนะสี่ล้านนะ
ยี่สิบสี่
จะโกงใช่ไหม
<laughs>
กลัวเป็นข่าวนี้
อันดับแรกถ้าเกิดเขานะเขาบัญชีหนูก่อนเลย
ถูกนี่
<laughs> ใช่ใช่ถ้าเกิดถูกนะหนูจะเงียบกริบ
พอจำได้ทุกตัวจุด
อ่าน
เอาตัวไหนล่ะเอา
เก้าแปดแปดสี่เก้าศูนย์
แม่ จำได้ทุกตัวจริงๆ อะไรนะพ่อ
เก้าแปดแปดสี่เก้าศูนย์
จำได้เฉยเลย
จะโกงได้ไหมที่นี่
อดเลยนะ อดเลย จำได้ยังไงว่าทุกตัวทวบทวบทวบ
ไล่จะมัดรอยได้เมื่อกี้ยังเห็นมาตรงนี้มัด
โทรศัพท์อีกเลย
ตก
นี่ค่ะทุกคนก็คือว่า เราตัดไก่เสร็จแล้วนะคะตัดยอดแป๊บเดียวนะคะตัดยอดนึงตัดยอดแป๊บเดียวเนาะชวบชวบชวบแต่ว่าแม่น่ะตัดต้นช้ามากเลย จริงๆแม่ตัดต้นช้า <laughs> อ่า แสงไม่ค่อยมีเลยอู้ทำไมได้ นี่นะคะทุกคนเราก็ ตัดยอดแป๊บเดียว แป๊บเดียว ใกล้จะตลอดแถวแล้ว ใกล้จะ ตอนนี้กะบรรยากาศยามเย็นมันก็จะ เป็นแบบนี้จักหน่อย นะคะ มันทำไมแสงโทรศัพท์นางแปลกๆอ่ะมันไม่ค่อยสดชื่นเลยอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะ นี่ ได้ยังทุกคนได้แล้วอู้ขาวเกินไปเดี๋ยวปรับก่อน ได้แล้วแสงได้แล้ว แต่กลับมา ไม่มีแสง เดี๋ยวเราจะไปตัดต้นกันนะคะ ฮันแน่ เนี่ยมีแสงแล้วอู้ค่อยยิ้มมั่นใจหน่อยเดี๋ยวโดนเหม็นบอกว่าฟันเหลืองอีกเลย เหนื่อยใจ ไก่เสร็จแล้ว เดี๋ยวตัดต้นไปหาแม่ก่อน ถึง พอก็มัดนะคะพอมัดลูกก็ตัดเนาะ มดจวนก็เยอะอีกโอ้โดนกัดอีกแล้ว นู่นพ่อก็มัดนะคะ เราถึงเราจะมาตอนเย็นเนาะ เราก็จะทำจนฟ้ามืดแล้วเราก็ค่อยกลับบ้าน ทำช่วยกันไปเรื่อยๆนะคะแต่มันก็เสร็จเอง ไม่นาน ตั้งตั้งตั้ง แล้วก็ใช้เวลาแปดนาทีในการถ่ายคลิปเนาะ แปดถึงสิบนาทีแล้วเราก็มาทำงานต่อ ถ้าเกิดเราไม่ถ่ายคลิปเราก็จะ ไม่ได้คลิปลงใน YouTube พี่น้องก็จะไม่ได้เห็นเนาะ ดังนั้นเราก็แบ่งเวลาให้ถูก อ่าเร็วเร็วครับเร็วเร็วฝนจะตกแล้ว ฟ้าร้องล่ะ
ตกไอ้เนาะแรงดอก เอาไปไปได้ไปปลูกมันได้จะถึง
อะไร
ให้มันแรงก่อนพ่อเองได้ไปปลูกมันก่อน
มดกัดขาอีกแล้วแม่ เปื่อยเลย
เอาไว้ดูนะ
นี่นะครับทุกคน
อ่าตัดยอดตัวนี้ไม่ตัดไปนี่
ตาจอดไปไหน
นี่ต้นนานี่งามต้นหนาหนา อืม
นี่นะคะทุกคน เรามาเล่นตัดยอดกัน แม่เป็นตากล้องให้
มันห่างหน่อยเพราะว่าตัดใบไอ้ด่างมันทิ้งแล้วก็เลยเหลือไว้แต่ต้นมัน ที่ใบด่าง เหมือนเรียนดาบฟันดาบใช่ไหมหนูเหมือนนางจีนใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้ว โคตรสนุกอ่ะ
ฝึกเล่นนางจีนใช่ไหม
ทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากลองลองได้นะครับ มันสนุกมากๆเลย วัดวัดวัด
หัดฟันดาบไว้เผื่อได้ไปเรียนจีน <laughs> จะได้ไปฝึกเรียน
เรียนฟันดาบ
ฟันดาบ
ล็อกงามๆหายเลย เพื่อ เช็คแล้ว กลับคืนไหมล่ะล็อกนี้
กลับมานี่กลับมาลักนี่หนู
เราจะกลับล็อกนี่คืนครับ ไปล็อกเย็นอีกแถวหนึ่งครับ สองแถวครับ อึ๊บ เราจะตัด
ถ้าอยาก
นี่เนาะ
ถ้าอยากตัด
อันนี้ อันนี้เราจะปลูกไว้เนาะส่วนอันนี้ตัดทิ้งเพราะว่ามันอ่อนเกินไป
ถ้าอยากตัดสนุกนี่เอาแบบเคี้ยวเบาๆ
เนาะ
ตัดยอดอันนี้มันมีดใหญ่
อันนี้นักหน่อยอะ
มีดมันใหญ่ไปนะ
เปลี่ยนสิ นี่ของแม่เบา
มันต้องใช้ มันต้องใช้เคี้ยวหน่อยๆมาฟัน
ของแม่เบาแต่ว่า
เชาะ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 ได้ง่ายๆ
ไม่ถนัดมือว่ะ มัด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  จะไม่ต้องเปกเนาะที่ว่านั่งบอกว่าแม่ชาก็เพราะว่าตัดยอดมันแป๊บเดียวเนาะแต่ถ้าเกิดตัดต้นมันขาดนิดหนึ่ง ต้นไม่งามก็ตัดทิ้งนะคะ เราจะเลือกต้นงามๆถามว่าต้นมันเยอะไหมไม่เยอะหรอกแต่ว่าเราก็ต้องเลือกต้นดีๆปลูกเพราะว่ามันจะได้ดีต่อไปเนาะ ถูกไหมแม่
ใช่
เห็นไหม ตากล้องเราก็แบ่งแปดนาทีให้เราเพื่อ ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูเลยนะเนี่ย เพราะปกติแม่จะตัดต้นนะคะ เมื่อกี้แม่จะนั่งรอเลย แต่เมื่อกี้บอกว่าให้แม่ถ่ายให้หน่อย เดี๋ยวมันไม่ค่อยเห็น ในการโชว์สเต็ป
จะ
<laughs>
จะเห็นแต่คอเห็นแต่หัวกับรู้
นู่ แม่นะเด้อ
จะเห็นหน้าไหม
ช่วย ไป
อ่ะลองกันเนาะอ่ะลอง
เสร็จแล้วสองแถวนะครับ เดี๋ยวน้องเปิดอันนี้ให้อันนี้จะได้เห็นทุกอย่าง เดี๋ยว ก็ยัง
กดแล้ว
เรามาเล่นดาบกันอีกแล้วครับชอบชอบ ชอบ ชอบอ่ะ ทำไมฟันนิดเดียวมันกับเขาแล้วนะครับทุกคน แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ระมัดระวังมันก็เกิดอันตรายขึ้นได้ทุกเมื่อ แต่ถ้าเกิดเด็กน้อยไปทำตามแบบนี้ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะอย่าอย่าไปทำตามแบบนี้เนาะ ต้อง ต้องเชี่ยวชาญจริงๆถึงจะทำอย่าไปเล่นนะคะเดี๋ยวมันจะเข้ามือได้เนาะเด็กน้อยประมาณ สิบห้าขวบลงไปนะคะที่ไม่มี อ่าผู้ใหญ่กำกับนะคะอย่าทำแบบพี่เด็ดขาดเลย
พี่มีแม่กำกับใช่ไหม
ที่มีแม่กำกับเนี่ยถึงเล่นได้นะเห็นไหมดาบนี่แม่เดินถือกล่องตามช่วยช่วยช่วย ว่าจะรับจ้างตัดยอดมันนะ
ก็ดับยากตัดต้นก็ได้เด้พันอะไรห้าสิบ
แต่ก็เคยตัดได้อยู่นะทุกคนแต่ตอนนี้ก็ ตัดดอกสนุกกว่าต้นนะครับ ก็จะบอกว่าคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้า
ไหนได้ยังเป็นนาที
พี่ละถึงแล้วแหละ
ได้ยัง
ถึงแล้ว